สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็ พบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหวยลาวสามัคคีนะคะวันที่ 13 มกราคม 2567 นะคะทุกคน วันเสาร์นั่นเองนะคะทุกคนค่ะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะทุกคนค่ะเรามาดู วันที่ 12 ก่อนนะคะทุกคนค่อยไปต่อวันที่ 13 นะคะวันที่ 12 นะคะใจให้เด่น 5 และ 8 บนมา 5 7 8 ล่าง 6 5 พี่น้องค่ะ จับแต่ 7 6 6 7 นะคะทุกคนไม่ได้จับ 7 8จับแต่ 8 6 นะคะทุกคนไม่ได้จับ 7 8 8 7 นะคะทุกคนค่ะ5 มานะคะ 8 มานะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดวันนี้ จับ 1 เข้า 1 คู่ค่ะพี่น้อง 5 6 6 5 นะคะทุกคนเรามาดูนะคะ เลขเด่นประจำวันวันนี้หลุดไหม6ไม่หลุดเด้อพี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวัน 1 หลุดนะคะทุกคน พี่น้องถือว่าโชคดีนะคะสายวิ่งสายรูดมาทั้ง5และ8ค่ะทุกคนไปต่อค่ะพี่น้องค่ะรุ่นต่อวันที่13 มกราคม 67 นะคะทุกคน สูตรนี้คือสูตรการคำนวณแนวทางจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกคนถ้า FC ทุกท่านไม่ชอบให้รอดูท้ายคลิปนะคะใจจะห้อยเลขเด่นประจำวันให้ทุกวัน สามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะพี่น้องขามาดูนะคะ เด่นวันที่ 13 มกราคมวันเสาร์อยู่ที่เลข 0 และเลข 1 ค่ะทุกคน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นกันนะคะทุกคนค่ะ0นะคะ07 02 05 1นะคะ10 12 18ค่ะพี่น้องคะเป็นยังไงบ้างคะชอบไหม มีคู่ไหนที่ชอบไหมนะคะวันนี้เรามาดูนะคะใจมัก05เด้อพี่น้องพี่น้องก็แล้วแต่มักเด้อค่ะ มักก็ตามพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านนะคะทุกคนไม่เป็นไรนะคะสถิติย่อมมีเข้ามีหลุดกันทุกวันเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ เรามาดูนะคะ ใจจะห้อยเลขเด่นประจำวันให้ทุกวันเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเผื่ออกหัก หวยหนึ่งไปอีกหวยหนึ่งได้นะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะ พี่น้องขาอย่าเล่นหลายเด้อพี่น้องขาพอได้ซื้อกับข้าวนะคะ ทุกคน มาต่อนะคะ เลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข7และเลข2เบิ้ลประจำวันคือ77และ22นะคะ ทุกคน ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวันที่13มกราคม2567นะคะ ทุกคนใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ทุกคนค่ะ FC ท่านไหนอยากคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ใจเลิกการกลับมาใจจะตอบทุกข้อความนะคะ ทุกคนต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ